สวัสดีครับทุกคนครับผม1 1LC ครับกลับมาเจอกันเช่นเคยกับเรื่องราวของผีปอบในภาคอีสานนะครับในส่วนของ EP ที่ 23 นี้นะครับหลายคนนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะฟังเหลือเกินครับเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งที่ปู่ของผมได้ไปปราบปอบครับ ซึ่งผมต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยครับซึ่งเรื่องราวการปราบผีปอบของปู่ผมเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นที่ อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งผมขอสงวนชื่ออำเภอนี้ไว้นะฮะแต่เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในต่อไปนี้นะครับจะไม่ใช่เรื่องราวที่ผมไปรับฟังตรงมาจากปู่นะครับจะเป็นเรื่องราวที่ผมได้ไปสอบถามข้อมูลมาจากพ่อของผมอีกทีหนึ่งครับว่าตอนสมัยที่พ่อเด็กๆเนี่ยปู่เคยเล่าอะไรเรื่องเกี่ยวกับปอบอะไรให้ฟังบ้างหรือว่าพ่อพบเจออะไรบ้างตอนที่อยู่กับปู่บ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เรื่องราวที่พ่อเล่าให้ผมฟังนะครับจะเป็นเรื่องราวตอนที่พ่อเนี่ยเด็กๆซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยพ่อก็จะติดสอยห้อยตามปู่ไปด้วยครับเวลาปู่ไปไหนมาไหนเนี่ยพ่อก็จะติดตามไปด้วยครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้ไปเพื่อนของคุณที่อยู่ที่ชัยภูมิได้รับรู้ด้วยนะครับว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเกิดเรื่องหลอนอะไรขึ้นครับและสำหรับเรื่องราวการไปไล่ผีปอบของปู่ผมหรือว่าการไปปราบผีปอบนี้นะครับน้องๆหนูๆหลายคนเนี่ยอาจจะงงๆอยู่ครับว่าผีปอบมันคืออะไรแล้วทำไมเนี่ยผีปอบเนี่ยจะต้องอยู่ที่ภาคอีสานแล้วทำไมส่วนใหญ่จะต้องเป็นผู้หญิงด้วยอันนี้คือข้อคำถามสำคัญเลยนะครับว่าทำไมผีปอบถึงต้องเป็นผู้หญิงนะฮะซึ่งก่อนจะเข้าไปฟังเรื่องราวในกันผมขอปูพื้นแบบพื้นความรู้ก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดจากการไปร่ำเรียนวิชามาครับซึ่งไอ้เจ้าวิชานี้ครับมันก็เป็นวิชาที่เขาชาวบ้านเนี่ยจะเรียกกันว่า วิชาครูบาหีใหญ่ครับซึ่งผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใช้คำพูดที่ไม่สุภาพแต่ว่าวิชานี้เขาจะเรียกขานอย่างนี้กันจริงๆครับว่าเป็นวิชาครูบาหีใหญ่ซึ่งถามว่าเรียนวิชานี้ไปทำอะไรวิชานี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเขาจะเรียนกันก็เหมือนกับว่าเป็นการทำเสน่ห์ให้กับตัวเองครับคือชนิดที่เรียกได้ว่าไปที่ไหนคนก็รักไปที่ไหนคนก็หลงชี้นิ้วสั่งเนี่ยได้เป็นแฟนอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งไอ้วิชานี้นะครับก็จะมีข้อห้ามปฏิบัติอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับเช่นว่าห้ามด่าบิดามารดาห้ามกินน้ำเต้าห้ามลอดใต้เครือกล้วยห้ามลอดใต้ราวตากผ้าอะไรต่างๆซึ่งพอผู้หญิงนะครับที่ไปร่ำเรียนวิชานี้มาแล้วเนี่ยปฏิบัติตามกฎข้อห้ามที่เขาห้ามไว้เนี่ยไม่ได้ครับ และพอปฏิบัติไม่ได้เข้าครับวิชาเหล่านี้ครับมันก็จะค่อยเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาวิชานั้นได้สุดท้ายครับก็จะกลายเป็นปอบซึ่งภาษาของพวกที่เล่นของกันเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า คนออกแดงครับซึ่งก็พอออกแดงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็นปอบครับและพอเป็นปอบเนี่ยก็จะชอบออกหากินพวกของคาวๆของสดหนักสุดก็คือ กินคนนี่แหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาคนที่ป่วยใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยปอบจะชอบเลยครับเพราะว่ามันกินง่ายส่วนใหญ่แล้วการกินคนของปอบคือจะเข้าไปสิงในร่างนั้นแล้วก็กัดกินเครื่องในร่างกายจนเสียชีวิตไปครับผมและในส่วนของเรื่องราวของปู่ผมนั้นผมได้ฟังมาจากพ่ออีกทีหนึ่งนะครับพ่อได้เล่าให้ฟังครับว่าในสมัยอดีตนะครับก่อนที่ปู่จะมาเป็นหมอผีก่อนที่จะมีวิชาอาคมอะไรต่างๆเนี่ยวิชาในการปราบปอบวิชาในการปราบผีต่างๆเนี่ยนะครับเดิมทีนะครับดั้งเดิมจริงๆเนี่ยปู่เนี่ยจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากๆเป็นคนที่รักษาศีลถือศีลชอบเข้าวัดสวดมนต์เดิมทีนะครับพื้นฐานจริงเนี่ยปู่เป็นคนที่ยึดมั่นในศีลพอสมควรเลยนะครับซึ่งปู่เนี่ยก็มีวิชาอาคมที่รับสืบทอดมาจากพ่อของปู่อีกทีหนึ่งครับซึ่งวิชานี้จะไม่ใช่วิชาที่เป็นอวิชาหรือว่าวิชาที่ไปไล่ผีหรือปราบผีนะครับส่วนใหญ่แล้วปู่เนี่ยจะมีคาถาในด้านการรักษาครับจะเป็นการรักษาโรคพวกโรคต่างๆที่ในอดีตเนี่ยไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างพวกโรคปวดตามข้อปวดกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยปู่ก็จะมีวิชาในการเป่าคาถาครับพอเป่าแล้วเนี่ยพวกกระดูกอะไรต่างๆที่แตกที่หักเนี่ยก็จะสามารถกลับมาใช้คืนเดิมได้ครับซึ่งคาถาเหล่านี้นะครับถ้าลองย้อนกลับไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อนเนี่ยจะรู้จักกันดีครับว่าเป็นคาถาที่สามารถใช้ได้จริงนะครับไม่ใช่เป็นคำพูดหลอกเด็กนะครับในอดีตเนี่ยมีการรักษาพวกโรคกระดูกพวกโรคไขข้อต่างๆด้วยการใช้คาถามนต์แล้วก็เป่าลงไปในตำแหน่งนั้นนะครับซึ่งถ้าถามว่าเพราะอะไรทำไมปู่ผมนั้นถึงได้ผันตัวเองมากลายเป็นหมอผีปราบผีปอบได้นะครับจะเรียกปู่เป็นหมอผีก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าปู่ของผมเนี่ยไม่ได้มีคาถาวิชาอาคมที่สามารถไปขักขังผีหรือว่ามีวิชาอาคมปราบนู่นนี่นั่นอะไรเหมือนกับหมอผีที่ทุกคนรู้จักกันนะครับแต่ว่าปู่ก็พอจะมีวิชาในการปราบภูตผีปีศาจนี้เหมือนกันครับพวกวิชาคาถาปราบผีอะไรต่างๆเนี่ยปู่ก็ไม่ได้ไปร่ำเรียนมาจากอาจารย์คนไหนหรือว่าเกจิดังๆหรือว่าหมอผีชื่อดังที่ไหนแล้วครับ คนที่เป็นผู้ถ่ายทอดคาถาบทนี้ให้กับปู่ผมคนนั้นก็คือ พ่อของผมเองนี่แหละครับที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้กับปู่อีกทีหนึ่งครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมครับว่าทำไมพ่อของผมถึงไปสอนปู่ของผมได้ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับในอดีตนะครับสมัยที่พ่อผมยังบวชเป็นเณรเนี่ยคือตอนเด็กๆมากเลยนะครับพ่อเนี่ยจะบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดป่าประจำอำเภอครับสมัยก่อนนะครับอำเภอนี้เนี่ยจะมีหมอผีที่แบบว่าหมอผีที่เก่งประจำอำเภอเลยนะครับระดับอำเภอเนี่ยอยู่คนหนึ่งครับชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยจะรู้จักกันดีครับในนามของแกแกชื่อว่าอาจารย์ซอครับซึ่งในสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่เนี่ยว่ากันว่าบ้านไหนโดนผีเข้านะครับหรือว่าโดนผีปอบเข้าสิงเนี่ย ยังไม่ต้องไปตามอาจารย์มาหรอกครับแค่เอ่ยปากบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยไปตามอาจารย์ซ้อมาดิพอผีที่เข้าสิงหรือว่าผีปอบที่เข้าสิงได้ยินชื่ออาจารย์ซ้อนี่นะครับก็จะรีบเผ่นออกจากร่างนั้นทันทีเลยครับแกเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยบอกวิชาหรือว่าบอกคาถาต่างๆให้กับใครครับพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าไอ้คาถาที่พ่อได้มาแล้วมาถ่ายทอดให้ปู่เนี่ย พ่อบอกว่าพ่อได้มาแบบฟลุกๆเลยครับ คือมันเป็นเรื่องบังเอิญครับเพราะว่าในสมัยก่อนจะมีเพื่อนพ่อคนหนึ่งครับที่บวชเป็นเณรด้วยกันเขาดันรู้จักกับลูกสาวของอาจารย์ซ้อครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้วครับเป็นเพื่อนสนิทกันก่อนที่จะมาบวชเป็นเณรนี่อีกนะครับพ่อของผมก็เลยบอกให้เณรเพื่อนกันเนี่ยลองไปแกล้งถามลูกสาวอาจารย์ซ้อดูหน่อยว่าอยากได้คาถาปราบผีเณรเพื่อนพ่อก็เลยไปแกล้งแย่ครับบอกว่า เธอ ขอคาถาปราบผีจากพ่อให้หน่อยดิและไปบังเอิญพอดีครับว่าอาจารย์ซ้อเนี่ยผ่านมาแถวนั้นพอดี ลูกสาวก็เลยไปบอกว่าพ่อเณรสององค์เนี่ยเขาอยากได้คาถาพ่อบอกเขาหน่อยดีแบบเป็นคาถาไล่ผีอะไรนั่นแหละและด้วยความที่ว่าอาจารย์นั้นเอ็นดูแล้วก็เห็นว่าเป็นเณรยังเด็กๆอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นเอางี้หากระดาษหาอะไรมาเขียนเดี๋ยวจะบอกให้ฟังพออาจารย์ซ้อเริ่มบอกครับพ่อของผมแล้วก็เพื่อนที่เป็นเณรด้วยกันก็เริ่มจดคาถานั้นกันครับพ่อบอกให้ว่าคาถานี้เนี่ยจำได้ไม่ยากเลยครับเป็นอักขระอักษรโบราณ6ตัวครับท่องง่ายจำง่ายแต่ในปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคาถานั้นเนี่ยคือคาถาอะไรท่องยังไงนะครับเพราะว่าถ้าพูดจริงเนี่ยผมเล่าเรื่องผีเยอะมากผมก็ค่อนข้างที่จะกลัวผีเหมือนกันนะครับแล้วพอพ่อได้คาถานั้นมาครับพ่อก็ไปเล่าให้ปู่ฟังครับปู่ก็ตกใจครับว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ซ้อถึงยอมบอกคาถานั้นกับพ่อผมครับและหลังจากนั้นพ่อก็ได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับปู่ของผมครับแต่ถ้าว่าการถ่ายทอดวิชาอาคมเนี่ยจากพ่อสู่ลูกหรือว่าลูกมาสู่พ่อเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเขียนใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้อ่านหรือว่าบอกกันปากต่อปากแบบตาต่อตาเงี้ยไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าคาถานี้จะไม่ขลังครับ พ่อเล่าให้ฟังครับว่าวันที่พ่อถ่ายทอดวิชานี้ให้กับปู่เนี่ยวันนั้นเนี่ยพ่อจะอยู่ที่ใต้ถุนบ้านและปู่เนี่ยจะอยู่ชั้นบนครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับซึ่งบ้านสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นบ้านไม้ระยะห่างของฝาพื้นบนบ้านนะครับมันก็จะมีช่องมันเป็นร่องไม้ครับถ้ามองจากข้างบนลงมาก็จะมองเห็นข้างล่างครับพ่อเนี่ยก็จะตะโกนผ่านช่องขึ้นไปปู่เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนแล้วก็คอยจดวิชาอักขระคาถาต่างๆที่พ่อได้บอกผ่านขึ้นไปครับซึ่งพอปู่รับรู้คาถาต่างๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอได้คาถามาแล้วก็ไปหาลองของลองปราบนี้นะครับมันเป็นต้องใช้เป็นเขาเรียกว่าไงมันเหมือนกับว่า ต้องรอเวลาที่ประจวบเหมาะจริงๆที่จะสามารถใช้คาถานี้ได้ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกครับว่าคาถาที่ได้มาเนี่ยมันจะได้ผลสำเร็จหรือเปล่าพ่อเล่าให้ฟังครับว่าเมื่อครั้งที่ปู่นั้นใช้คาถานี้เนี่ย มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆครับและปู่ก็ใช้คาถาดังกล่าวนี่นะครับในการปราบผีปอบครับซึ่งแรกๆเนี่ยปู่ก็จะเป็นคนไปไล่ปอบเมื่อเวลาพระอาจารย์ไม่ว่างเพราะว่าที่จริงแล้วหลักๆในสมัยก่อนเนี่ยคนที่จะมาปราบปอบจริงๆก็คือพระสงฆ์ส่วนใหญ่แล้วปู่จะไม่ใช่หมอผีหลักๆนะครับที่จะคอยปราบผีปอบประจำหมู่บ้านแต่ว่าก็เป็นผู้ที่มีวิชาติดตัวซึ่งก็สามารถปราบได้ในเบื้องต้นครับแต่สุดท้ายก็ต้องให้พระสงฆ์หรือว่าให้ผู้ที่มีวิชาเนี่ยมากำจัดหรือว่ามาสะกดวิญญาณนั้นอีกทีหนึ่งครับซึ่งผมก็ถามพ่อเพิ่มเติมครับถึงกับเรื่องราวการไปไล่ปอบของปู่ผมว่าปู่เนี่ยเจอพวกแบบผีหนักๆหรือว่าผีปอบที่แบบแรงๆหรือเปล่าพ่อก็เล่าให้ฟังครับว่าก็มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่มีชาวบ้านเนี่ยโดนผีปอบเข้าสิงโดยปกติแล้วชาวบ้านคนนี้นะครับจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆเป็นคนร่าเริงอารมณ์ดีครับไปไหนมาไหนคนก็รู้จักครับแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งครับ จู่ๆเนี่ยแกโดนผีปอบเข้าสิงครับและลักษณะของแกก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าจู่ๆครับช่วงเย็นของวันนั้นจากคนที่เคยอารมณ์ดีๆ กลับกลายเป็นคนที่มานั่งเศร้า มานั่งร้องไห้แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องครับพอแกแสดงอาการแบบนี้ออกมาชาวบ้านก็จะรู้ทันทีเลยครับว่าอาการแบบนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าผีปอบเข้าสิงครับ ชาวบ้านก็เลยไปตามปู่ของผมมาครับเพราะว่าบ้านของแกเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากปู่ของผมมาก ซึ่งตอนนั้นเองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาที่ปู่ของผมไปไล่ผีหรือว่าไปไล่ปอบในแต่ละครั้งเนี่ยปู่จะมีวิธีการไล่ที่ไม่ค่อยเหมือนกับคนอื่นๆนะครับวิธีนี้จะไม่ค่อยมีใครได้รู้นะครับว่าการไล่ผีของปู่ผมจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวิชาการไล่ปอบของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแต่ละอาจารย์แต่อาจารย์นะครับซึ่งพ่อก็เล่าให้ผมฟังครับว่าตอนที่ปู่ไปปราบปอบวิธีการปราบปอบของปู่นั้น ปู่จะใช้ปูนขาวที่เวลาคนแก่เคี้ยวหมากกันนะครับปูนขาวแล้วก็จะผสมกับน้ำหรือว่าน้ำลายเนี่ยเอาผสมกันบนใบตองแห้งนะครับต้องเป็นใบตองที่แห้งเท่านั้นนะครับผสมกันแล้วก็จะไล่บริกรรมคาถาคนคนคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันและปู่ก็จะเอาปูนขาวที่ได้จากการเสกครับมาป้ายครับมาป้ายข้อมือแบบลักษณะที่แบบว่าอย่างเงี้ยครับ ป้ายข้อมือให้เป็นเหมือนกับว่ากำไลเป็นกำไลรอบแขนรอบแขนทั้งสองข้างรอบข้อเท้าทั้งสองข้างนะครับแล้วก็รอบคอด้วยคือการทำลักษณะนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นการกักขังดวงวิญญาณของปอบให้อยู่ในร่างก่อนนะครับถามว่ากักไปเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะสอบถามปอบครับว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาสิงชาวบ้านทำไมต้องการอะไรกันแน่การที่ทาบริเวณข้อมือทั้งสองข้างทาขาทาคอเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การกักดวงวิญญาณปอบนะครับยังเป็นการทำให้ดวงวิญญาณของปอบนั้นไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายนั้นเพื่อจะทำร้ายตัวเองได้ครับ เพราะมันมีหลายกรณีมากๆครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงจะต้องใช้วิธีนี้ในการกักดวงวิญญาณปอบไม่ให้ทำร้ายร่างกายร่างที่เข้าสิงอยู่นะครับพอหลังจากที่ปู่ได้กักดวงวิญญาณปอบนี้ไว้ครับปู่ก็เริ่มถามแล้วครับว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงแต่ว่าปอบตัวนี้ที่เข้าสิงในร่างมีฤทธิ์ที่ร้ายกาจมากๆครับ เพราะว่าปอบตัวนี้เนี่ยมักจะโกหกไปเรื่อยเลยครับคือเวลาปู่ถามไปเนี่ยชื่ออะไรก็จะตอบอีกอย่างหนึ่งมาจากไหนก็จะตอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าโกหกไปทั่วเลยครับแล้วก็เริ่มให้ความร่วมมือครับเริ่มออกฤทธิ์ร้ายต่างๆครับปู่เริ่มจะเห็นท่าไม่ดีครับปู่ก็เริ่มไล่บริกรรมคาถาเสกใส่ปูนขาวเหมือนครั้งแรกครับแต่คราวนี้ครับปู่จะใช้ปูนขาวเนี่ยเขียนไปที่ฝ่ามือของตนเองครับแล้วก็เริ่มไล่คาถาต่างๆหลังจากนั้นครับปู่ก็เริ่มเอามือนะครับที่เขียนอักขระคาถาเนี่ยตบไปยังร่างกายของร่างนั้นครับซึ่งการตบเบาๆนะครับไม่ได้ตบแบบจนหัวหลุดหัวโยกนะครับตบเบาๆที่ร่างกายตามจุดต่างๆครับจะทำให้ปอบตนนั้นเนี่ยร้อนแล้วก็ทรมานครับจนกระทั่งสุดท้ายครับ ปอบก็หนีออกจากร่างชาวบ้านคนนั้นครับซึ่งการหนีของปอบไม่ใช่จู่ๆจะหายไปนะครับ ปอบเนี่ยอาศัยการหนีออกทางประตูทวารครับชาวบ้านคนนั้นถึงกับฉี่แตกสุดท้ายก็สลบไปครับปู่บอกว่าบางรายเนี่ยหนักๆเลยนะครับบางทีก็อ้วกออกมาทั้งอ้วกทั้งอุจจาระฉี่แตกพร้อมกันหมดเลยครับซึ่งถามว่าการไล่ปอบลักษณะนี้เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้ปอบตัวนั้นเนี่ยกลับเข้ามาสิงในร่างนี้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าปอบเนี่ยจะเข็ดครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าสิงอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายนะครับดวงวิญญาณของปอบเนี่ยจะบาดเจ็บครับเพราะว่าถูกวิชาอาคมเนี่ยทำร้ายและพอดวงวิญญาณปอบกลับเข้าร่างนี่คือกลับเข้าร่างจริงๆที่ปอบเป็นอยู่นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผีปอบเนี่ยไม่ใช่วิญญาณที่ลอยไปลอยมานะครับแต่ผีปอบเนี่ยคือดวงวิญญาณของคนจริงๆครับคือดวงวิญญาณของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นแหละครับแล้วจู่ๆเนี่ยเขากลายเป็นปอบแล้วเขาสามารถที่จะ ถอดดวงวิญญาณของเขาถอดวิญญาณและร่างปอบเนี่ยออกไปสิงคนนู้นคนนี้เพื่อกินร่างกายของคนนั้นเป็นอาหารได้นะครับแล้วพอเวลาปอบโดนปราบหรือว่าโดนคาถาอาคมเนี่ยพอกลับเข้าสู่ร่างเนี่ยร่างก็จะเริ่มบาดเจ็บแล้วก็เริ่มทรมานสุดท้ายก็จะเสียชีวิตไปครับแต่ถ้าถามว่าเวลาปอบเข้าสิงแล้วปู่กักขังเอาไว้แล้วพอถามชื่อนู่นนี่นั่นเนี่ยสามารถเชื่อคำพูดของปอบนั้นได้จริงๆไหมปู่ของผมเนี่ยบอกเลยว่าคำพูดเหล่านั้นที่ออกมาจากปากของปอบ ไม่สามารถเชื่อถืออะไรทั้งนั้นได้เลยครับแบบนี้นะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าปอบแลกหน้าครับคือจะโกหกไปทั่วครับว่าเป็นคนโน้นคนนี้แต่ความจริงแล้วนะครับปอบก็คือคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับซึ่งก็ใช้ชีวิตปะปนอยู่กับคนในหมู่บ้านแต่ก็ไม่มีใครทราบได้ชัดเจนครับว่าคนไหนคือปอบแต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะรู้กันครับว่าใครเป็นปอบเพราะว่าคนที่เป็นปอบนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างจากชาวบ้านทั่วไปในหมู่บ้านเป็นอย่างมากครับแล้วก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ปอบเนี่ยเข้าสิงยายคนหนึ่งชื่อว่ายายแพงครับซึ่งบ้านของยายแพงเนี่ยก็จะอยู่ไกลจากบ้านของปู่ผมพอสมควรนะครับในตอนที่ปอบเข้ายายแพงเนี่ยชาวบ้านทุกคนก็ต่างพากันตะโกนครับว่าเอ้ยปอบเข้ายายแพงแล้วปอบยายแพงแล้วมาดูหน่อยเร็วไปตามหมอผีอะไรกันมาหน่อยเร็วชาวบ้านต่างๆก็พากันมามุงดูกันครับแล้วก็มีชาวบ้านบางคนที่ไปตามปู่ผมมาซึ่งเรื่องราวนี้ปู่ก็เล่าให้พ่อผมฟังครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ปู่เนี่ยแบบ สะเทือนขวัญสะเทือนใจมากๆเพราะว่าปู่กำลังจะเดินทางไปถึงที่บ้านของยายแพงครับแต่ปรากฏว่าไอ้ปอบตัวนี้เนี่ย มันหักคอยายแพงไปก่อนครับ หมายความว่าผีปอบตัวนี้มันชิงหักคอกินยายแพงไปก่อนที่จะมีใครมาไล่ครับ และพอผีปอบตัวนี้หักคอยายแพงเสร็จ ก็ออกจากร่างทันทีครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดมากเพราะว่าผีปอบตัวนี้เนี่ย หักคอยายแพงต่อหน้าชาวบ้านทุกๆคนครับ พอปู่ไปถึงครับปู่บอกว่าลักษณะที่เห็นยายแพงคือ หัวกับตัวเนี่ยอยู่คนละทิศคนละทางกันแล้วครับผีปอบตัวนี้มันได้หักคอยายแพงไปคนละทิศคนละทางเลยเรียกชนิดได้ว่าจากใบหน้าที่เคยอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ กลับหมุนได้รอบ360องศาเลยครับซึ่งปอบตัวนี้เนี่ยถือว่าร้ายกาจมากๆแต่สุดท้ายนะครับปู่ของผมแล้วก็พระอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยกันในการจับดวงวิญญาณของปอบตัวนี้ได้สำเร็จครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับก็มีการทำพิธีต่างๆครับเพื่อสะกดดวงวิญญาณของปอบตัวนี้แล้วก็ไปฝังไว้ในสวนอะไรสักอย่างท้ายหมู่บ้านนะครับซึ่งตำแหน่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องราวนี้มันผ่านมานานหลายสิบปีหลาย20ปีหลายโอ้ นานมากๆครับเกือบจะมากกว่า60ปี80ปีนี่ผมไม่แน่ใจเนี่ยเพิ่งมันนานมากๆเลยเป็นเรื่องที่ปู่ผมมาเล่าให้พ่อผมฟังในตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับแล้วผมก็ถามพ่อครับว่าพอจะมีเรื่องราวอื่นๆเกี่ยวกับปอบพวกแบบว่าผีปอบอะไรที่ปู่ไปเจอไปล่าอะไรเปล่าพ่อบอกว่าพ่อจำไม่ค่อยได้เลยครับแต่ว่าถ้าให้พ่อพูดเรื่องราวที่พ่อเจอปอบมาเนี่ยพ่อพูดได้ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เวลาพ่อพูดถึงทีไรเนี่ยมักจะขนลุกทุกทีเลยครับผมก็เลยบอกงั้นพ่อเล่าของพ่อมาแล้วกันถ้าพ่อจำของปู่ไม่ได้เนี่ยเอาเป็นประสบการณ์พ่อก็ได้พ่อก็บอกว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องปอบเนี่ยในสมัยที่ย้อนกลับไปประมาณย้อนกลับไปกว่า40ปีนะครับ ผีปอบเนี่ยมันมีทุกๆหมู่บ้านจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ว่าตรงนู้นมีตรงนี้ไม่มีครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยทางภาคอีสานเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบจะแทบทุกจังหวัดทุกหมู่บ้านเนี่ยจะมีผีปอบประจำหมู่บ้านอย่างน้อย1ตัวเลยนะครับที่อยู่ประจำหมู่บ้านพ่อก็บอกว่าไม่ต้องย้อนกลับไปไกลอะไรขนาดนั้นหรอกเอาปัจจุบันนี้เลยเนี่ยพ่อก็บอกว่าพ่อก็รู้นะว่ามีคนที่เรารู้จักกันเนี่ยที่เป็นญาติๆกันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาว่ากันว่าแกคือปอบรุ่นสุดท้ายครับซึ่งคราวนี้ผมได้ยินผมก็ขนลุกเลยครับไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าคนที่แบบผมรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยเขาคือคนที่เป็นปอบรุ่นสุดท้ายครับพ่อก็เล่าให้ฟังครับว่าอันที่จริงแล้วเราไม่ควรจะไปตัดสินใครว่าเขาคือปอบหรือเปล่าอันนี้มันก็คือความเชื่อส่วนบุคคลของเราว่าเราเชื่อมากเชื่อน้อยขนาดไหน มันอาจจะเป็นคำที่ชาวบ้านเนี่ยใส่ร้ายกันมาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าคนคนนี้เนี่ยมีเชื้อสายของผีปอบรุ่นสุดท้ายอยู่แต่ในความเป็นจริงแล้วก็จะเป็นอย่างไรนี่คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เลยถามพ่อครับว่าแล้วทำไมชาวบ้านเนี่ยเขาถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงคิดว่าคนนี้เนี่ยเป็นทายาทปอบรุ่นสุดท้าย พ่อก็เล่าให้ฟังครับว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเนี่ยคิดว่าคนคนนี้เนี่ยคือทายาทของปอบเพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยคือปอบจริงๆครับเรื่องนี้เวลาพ่อผมเล่าทีไรพ่อจะบอกว่าพ่อจะขนลุกทุกทีเลยครับ พ่อบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พ่อเด็กๆนะครับพ่อมักจะชอบเดินจากบ้านเนี่ยไปกับเพื่อนๆประมาณ 2-3 คนครับเดินไปตลาดครับเพื่อไปดูทีวีครับเพราะว่าในสมัยก่อนในอำเภอนี้เนี่ยทีวีจะมีประจำอยู่ประมาณ2เครื่องได้ครับในอำเภอนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบ้านของคนรวยในสมัยนั้นครับในสมัยก่อนเนี่ยทีวีถือว่าหาดูยากมากๆเลยนะครับพ่อของผมกับเพื่อนเนี่ยก็มักจะเดินกันจากบ้านนะครับ ระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลครับจะต้องผ่านป่ากล้วยผ่านกอไผ่ต่างๆจนไปเจอตลาดครับเดินกันไปกับเพื่อนๆประมาณช่วงเวลาบ่ายสามกว่าๆเกือบจะ4 โมงเย็นครับเดินไปเนี้ยเพื่อไปดูทีวีของบ้านคนรวยคนนี้แหละครับเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยเขามักจะเปิดช่องพวกการ์ตูนอะไรต่างๆให้เด็กมานั่งดูกันครับพ่อกับเพื่อนๆก็คือหนึ่งในนั้นแหละครับที่ไปนั่งดูทีวีกัน พอรายการเด็กๆจบครับทุกๆคนก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้านครับรวมถึงพ่อกับเพื่อนๆด้วย ตอนนั้นเองเนี่ยพระอาทิตย์ก็เริ่มที่จะมืดแล้วครับแสงของอาทิตย์เนี่ยใกล้จะหมดวันเต็มทีแล้วครับพ่อก็ใช้เหมือนกับว่าเป็น เหมือนขี้ยางหรือเป็นสักอย่างครับ จุดเป็นคบเพลิงไฟอ่ะเดินกลับบ้านกันกับเพื่อนๆครับเพราะว่าตอนช่วงเย็นๆแสงพระอาทิตย์เริ่มใกล้จะหมดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเริ่มมืดแล้วครับเริ่มที่จะมองทางอะไรต่างๆไม่ค่อยชัดเจนแล้ววันที่เกิดเรื่องที่พ่อบอกว่าเป็นเรื่องที่พ่อจดจำมาตั้งแต่สมัยเด็กเลยคือเรื่องนี้ไม่สามารถลืมได้จริงๆเป็นวันที่พ่อเดินกลับจากการดูทีวีกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับคือมีพ่อของผมคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยเดินกลับกันมา2คนครับในระหว่างทางก็เดินกันมาคุยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างทางที่เดินกลับกันครับก็จะต้องผ่านบ้านของเพื่อนก่อนแล้วพ่อก็แวะส่งเพื่อนครับแล้วหลังจากนั้นพ่อก็ ค่อยๆเดินกลับบ้านครับเพราะว่าระยะทางจากบ้านเพื่อนกลับไปบ้านของพ่อเนี่ยจะไม่ไกลกันมากแล้วครับพอส่งเพื่อนเสร็จครับพ่อก็เดินถือคบเพลิงเนี่ยเดินมาเรื่อยๆ เดินตามทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนจะถึงบ้านอยู่แล้วในอีกไม่ไกลนี้ครับซึ่งเส้นทางกลับบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเส้นทางเปี่ยวแล้วนะครับก็จะผ่านบ้านของชาวบ้านต่างๆมากมาย โดยพ่อบอกว่าตอนที่พ่อเดินกลับบ้านไปเนี่ยพ่อไปผ่านบ้านของยายคนหนึ่งครับ ซึ่งแกจะปลูกบ้านอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพ่อมากพ่อบอกว่าในขณะที่กำลังเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยด้วยความที่ว่ามันใกล้จะถึงบ้านแล้วก็เลยไม่ได้รีบเดินอะไรครับเดินดูบ้านนู้นบ้านนี้ไปเรื่อยๆครับพอในจังหวะที่พ่อเดินผ่านบ้านยายคนนี้นี่แหละครับสายตาของพ่อก็เหลือบไปเห็นครับว่า ยายคนนี้แกเอาดอกไม้สีแดงทัดที่ข้างหู แล้วก็ยืนรำอยู่คนเดียวในบ้านครับ แล้วทันใดนั้นเองครับเหมือนกับว่ายายคนนี้จะรู้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องแกอยู่สายตาคู่นั้นก็คือพ่อของผมนั่นเองครับ หลังจากนั้นยายคนนี้แกหยุดรำทันทีครับ แกหยุดรำแล้วก็มาจ้องตาเขม็นใส่พ่อครับ จ้องแบบชนิดเรียกได้ว่าจนพ่อเนี่ยกลัวจนต้องรีบวิ่งกลับบ้านโดยเร็วเลยครับและหลังจากนั้นครับเวลาที่พ่อกลับมาจากดูทีวีในตลาดเมื่อไหร่เนี่ยพ่อมักจะเดินเร็วๆบ้างวิ่งผ่านบ้านยายแกบ้างโดยที่ไม่สนใจหรือว่าหยุดมองบ้านยายคนนี้อีกเลยครับ สุดท้ายครับพ่อก็มารู้ในตอนหลังครับว่า ยายคนนี้เนี่ยชาวบ้านนะครับสันนิษฐานว่า แกคือปอบครับแล้วแกก็เคยมีแฟนด้วยนะครับแล้วก็มีลูกด้วยกันสุดท้ายเนี่ยแฟนของแกก็เสียชีวิตครับเสียชีวิตแบบว่ามันผิดธรรมชาติมากๆครับจนชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าแกเนี่ยจะต้องกินแฟนตัวเองแน่นอนเลยและสุดท้ายครับผีปอบในตัวของแกนั้นมันคงจะหิวมากๆครับสุดท้ายเนี่ยผีปอบตัวนี้ก็ได้กินร่างเข้าไปด้วยครับนั่นก็คือตัวของยายแกเนี่ยสุดท้ายก็เสียชีวิตครับเพราะว่าโดนผีปอบเนี่ย กินร่างตัวเองเข้าไปครับลูกๆของแกก็เลยถูกชาวบ้านมองไปด้วยว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีเชื้อสายในการสืบทอดปอบมาอีกทีหนึ่งครับซึ่งเรื่องราวนี้ผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากจะตัดสินเท่าไหร่หรอกนะครับว่าใครเป็นปอบหรือไม่เป็นปอบต่างๆเรื่องนี้มันคือความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆเลยจริงๆเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้คุณฟังในวันนี้ เอาจริงๆนะครับผมคิดนะว่าในใจผมนะถ้าเราปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมพวกสิ่งชั่วร้ายเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเราได้จริงๆหรอกครับ ผมเชื่อนะว่าคนดีเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกครับ ยังไงแล้วนะครับใครที่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับปอบอะไรต่างๆเนี่ยมาแชร์กันได้นะครับมาแชร์มาคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับว่าเคยเจอหรือว่าเคยพบเห็นอะไรต่างๆนะครับซึ่งใน EP ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาลองไล่อ่านคอมเมนต์ดูแล้วนะครับเคยมีคนเจอแบบว่าพวกผีปอบเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่อยากจะฟังเรื่องราวกันจริงๆแล้วถ้ามีโอกาสจริงผมอยากให้ปู่มาเล่าด้วยตัวเองมากกว่าครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีโอกาสครับเพราะว่าปู่เสียชีวิตตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับเรื่องราวผมเล่าไปเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อหาว่าผมโม้แต่งขึ้นมาแต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่เจอจริงๆเนี่ย คุณจะไม่รู้หรอกครับว่าแท้จริงแล้วมันหลอนแค่ไหนวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สิ่งที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แต่ตอนกลางคืนนั้นขอให้คุณนั้นนอนหลับฝันดีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ